แล้วลงอย่างเงี้ยนะ พี เดสตกปุ๊บอีนูเอาไปทำติด final อะไรอย่างเงี้ยตลอด
ธรรมดาของดีจะอยู่กับคนที่ใช้ไม่เป็น
ตอน แพ้แปดสิบอะ เอ็ดเอจิติด final แม่งนกถามเอาเท่าไหร่ เราบอกว่า เก้าสิบเค เอาไหม เขาบอกโหสักเก้าหมื่นเลยเหรอเอาเอากูได้มากูได้มาเก้าหมื่น ขออีเสาหนึ่ง
ครับ
จบจบเรื่องเลย
จบปิ๊ง
ขออีเสาหนึ่ง นี่ถ้าไม่แก้เดือนอาทิตย์หน้าพระงานยุ่งชัวร์
แต่ตอนนั้นเขาเอาพระของแดงไปโพสต์นี่ไม่เป็นไรหรอก
แต่ท่านบอทมันของแดงแค่หลักร้อย
ใช่ มันไม่ไทยเหรอ
ไม่รู้เห็นเจมโวกอะกูบึ้มก่อนเลยดีไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
วายไปตรงนู้นแล้วอ่ะตรงนี้
เอาเอางั้นงั้นโอ้เดินกลับมามาแล้วมาแล้ว
ไอ้สัตว์
จัดไปพี่จัดไป
ไอ้นี่จังหวะเนี้ยเข้าตูเลย
จัดไป
โอ้ยเป็นเด็กไม่นานแบบ
เวลายังลดเลือดอยู่ลดเลือด
เลื่อนไปเราเลื่อนไปพาง
ก่อนเจ้าหมี
ปีโง่ ทำไมเมื่อกี้รู้สึกเหมือนวิ่งชนไฟแต่ทำไมมันไม่กระเด็นวะ
เราก็รู้สึกงั้นนะ แต่ทำไมเรากระเด็น
มันก็แปลว่าไม่ได้รู้สึกไงมัน บายนะไอ้ลูกน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้งรัวๆ โอ้ยสตาร์ทอีกแล้วไอ้เหี้ย
แล้วโดนคอมโบ โดนคอมโบด้วย
โอ้ยไอสัตว์กูจะไปถึงไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงแพ้ธนูเหรอ
ชิวชาร์จชิวชาร์จแป๊บ
เอาไม่ใช่เออด้วยว่ะ ตีได้อย่าง
โอ้โหผมผมเองอะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กี่เสาเนี่ยหนึ่งสอง
สี่ร้อยสี่สิบล้านอะเมื่อกี้
ก็ครบแล้วอ่ะเสา Lightning สองอันแล้วก็ อี เอ็กซ์
ขาดเสาอันติ
เออตอนแรกคิดจะปักอยู่แล้วแต่แบบแมวดีกว่า บัฟบัฟโจมยังไม่หมดเลยบัฟจาก ที่วิ่งมา อ้าว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวก็มา
ตายเดี๋ยวมันกลับมานี่ใช่ปะ
กลับมากลับมา เฮียแล้วไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ
แล้วมึงกลับอะไรล่ะ นี่
กลับมาเร็วลูกพ่อ
กลับมานี่เสารอนายอยู่
ยังยัง
หรือเราต้องวิ่งไปปักตรงนู้นแทน
ไป
ไม่เป็นไรหรอก
ไปสร้างไปสร้างแลนด์มาร์คใหม่ไหม ไม่ยอมมาสร้างใหม่อ่ะ
ต้องรอ skill กันหมดก่อน เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเลยเนี่ยเนี่ยพี่เอาเลย
อุ้ยมา
โอ้ยเสาหายหมดแล้ว
ระวังโดนตัดระวังโดนตัด
อ้าว
เสาหายเสาหาย
ทำไมเราอยู่ตรงกลาง
อย่าใส่ติด damage ไอ้เหี้ย บอกให้หยุดยิง
หายธนูกูไปแล้วไอ้เหี้ย
หมึกย่าง
ขอโอกาสผนึกเพจ final ให้ตัวนี้ได้ไหม อยู่ตรงไหนแล้ววะ
มีมีโอกาสอยู่นะ ถ้ามันกลับ
มัน
ไม่น่าไม่น่า
มาเสาอะ
มันไม่น่า
ทันนะ
ถ้ามันกลับมาเสาอะ
แล้วมั้ง
วิ่งไปไกลอ่ะ
ไกล
มันมันไม่ได้วิ่งไปยิงไอ้นั่น
ไปละ
เนี่ยถ้ามันวิ่งไปยิงไอ้ยิงไพ่อะได้
เฮ้ยใครเตะวะ
เฮ้ยไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่ง
ใครเตะไปอีกทางเลย
เห็นแล้ว
เฮ้ยธนูเตะมาทำพี่อะไร เข้าไปสร้างอะไรมาก่อนไหมจะเข้าไปสร้างก่อนไหม
เดี๋ยวต้องจัด เข้าไปดู
แต่ยังอ่ะ
ยังยังยังแป๊บนึง
เข้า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 มาเลยมาเลยมาเลย
เข้าเลย
มา ตีได้แล้ว
ได้แล้ว
โหนานกว่าเดิมวะเนี่ยนี่จับจับเวลาอัดคลิปอยู่ห้าที
พระเจ้าปลาหมึกเลย
รับ Saint damage
ผมถ้าทำของเลสจะไปเหลืออะไร
ถ้าทำของเลสก็ไม่น่าต้องกด อี เอ็กซ์ อ่ะ
เอาเหี้ย
เฮ้ยเพจ
โอ้
โอ้โห
ย น้ำ